สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel เด้อ มื้อนี้น้องตุ๊ก <laughs> กิจวัตรประจำวันวันเสาร์ ทุกเสาร์วันจันทร์เนาะทุกคนเนาะ คือน้องตุ๊กต้องไปเกือเป็ด เกือไก่ เกือหมูนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งฝนตกมา 2 วันแล้ว ทางไปของเฮาก็คือมันมื่น หรือว่ามันลื่นนั่นเองเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็เลยเอารถมาจอดไว้อยู่หน้าเฮือนของเขาเจ้า แล้วเฮาก็สิเดินไปนั่นเอง คือย่างไปนั่นเองเนาะทุกคน แล้วมื้อนี้ก็คือหนาว ของหนาวที่สุด คือตอนเช้าๆ นี่คือน้องตุ๊กมานี่คือ 3 องศาทุกคน มือจนแดงเลยนะ 3 องศาเนาะทุกคน แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวได้ย่างไป ตัวเป็ดตัวไก่ของน้องตุ๊ก หรือตัวหมูของน้องตุ๊กนั่น เพื่อนของเราเอง คงหิวน่าดูแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้ดูทาง นี่ ทางที่เราเดินไป คือมันเป็นอย่างนี้นี่ไง ทางมันมื่นมาก มันลื่นนั่นเอง เราก็จะค่อยๆ เดินไปเนาะ เพราะว่าอากาศก็หนาวเด้ ค่อยย่างลม ย่างกินลมชมวิว เอาอากาศหนาวๆ <laughs> ไปฝากหมูน้อยของเรา มีคนบอกน้องตุ๊กว่า ฮักน้องตุ๊กเท่าหมูน้อย หมูน้อยของน้องตุ๊กแม่นซะบ่ ฮักแฮงแพงเท่ากันตา <laughs> ถ้าปิ้งหมูมากะตัวใครตัวมันสิวะ เฮ้ย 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 มันหนาวมากเลย บ่ได้แคปเอาไว้เนาะ เพราะว่าตอนเช้าๆ นี่ 3 องศา คือน้องตุ๊กเอาโทรศัพท์หน่วยหนึ่งคือซากไว้เนาะ ซากเอาไว้ แล้วหน่วยนี้น้องตุ๊กก็เลยเอามาเสิร์อัดคลิป <laughs> อัดคลิปนั่นเอง แต่ว่าน้องตุ๊กจะย่างไป ถ้าเฮาย่างไปก็น่าจะอุ่นก่อนเนาะ เพราะขี่รถไปคือเย็นหนาวมากเลย บรรยากาศเป็นแบบฟ้ามืด ครึ้ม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  แต่ว่าหน้าเราไม่ครึ้มนะ หน้าเรายังสวยเหมือนเดิม โอ้ย หลงตัวเอง หลงตัวเองไปเยอะมากอะ นุ่งเครื่องเหมือนข้าวต้มมัดเลย นุ่งซะห้าผืนพู้นน่ะ ห้าหกผืนยังไม่อุ่นเลย หนักเสื้อก็พอแล้วค่ะ แถวนี้คือยังขึ้นกับบ้านของน้องตุ๊กเนาะ ขึ้นกับบ้านนาเวียงนะทุกคน แต่แบบเป็นคุ้ม คุ้มบางกอก <laughs> คุ้มห้วยกอก <laughs> ไม่ใช่บางกอกประเทศไทยนะ นี่บรรยากาศแถวนี้คือแบบมืดครึ้มมากเลย มืดครึ้ม หนาว แต่ว่าแถวนี้มันบ่ค่อยมืดเท่าไหร่ แต่ว่าแถวอันเฮาเดิน เฮาย่างมาเมื่อกี้เนี่ยนะ คือมันมืดเนาะ มันเป็นบวกน้ำ แล้วก็อันภูโตสูงๆ พุ้นน่ะ เฮาขี่รถขึ้นบ่ได้ เพราะว่ามันลื่นมาก มันลื่นมากนั่นเอง ทางแบบนี้ก็ลื่นได้ทุกคน แบบนี้ก็ลื่นได้ คือตอนลงไปหาลงได้ แต่ตอนขึ้นมานี่คือขึ้นยาก แต่ก็ลื่นอยู่นะ นี่ <laughs> แล้วเฮาก็เดินไป คราวนี้เดินไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย คือถ้าน้องตุ๊กมาค่ำหลาย น้องตุ๊กแล่นเลยแหละทุกคน อ๋อ คือเมื่อก่อนนี่นะ คือเมื่อก่อนที่น้องตุ๊กมาหั้นแหละ <laughs> แล่นกลัว เพราะว่าคนเดียวฮักเดินอยู่แถวนี้นะ กลัวผี กลัวผีนี่ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอเดินไปจนฮอดตูบก่อนเด้อทุกคนเด้อ เดินไปจนฮอดอันลกเป็ดลกไก่ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่ง ที่ทุ่งนานี่น้องตุ๊กเคยมาหาปูกับแม่พุดเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นผักหลายแล้วเด้ ตอนนั้นน้องตุ๊กมายังบ่มีเนาะ แล้ว แต่ช่วงนี้เยอะอยู่ แต่ว่าพายุเข้านะ นี่คือหนาวนะ อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อากาศเปลี่ยนแต่ใจคนเราไม่เปลี่ยนนะ <laughs> คนเดียว คนเดียวก็ลิ้นมุกแล้วก็หัวคนเดียวอีกนา หัวกับพี่ๆ ไงเนาะ เฮ้ย อากาศแบบเย็นมากเลย สดชื่น อากาศสดชื่นหรือหนาวกันแน่ สงสัยหนาวมากกว่า เดินขึ้นภูอีกแล้ว รู้ไหม ถ้าทุกคนฮู้บ่ ถ้าอยากมาเป็นเขยຊຳເໜືອ ต้องเดินเก่งๆ นะ เพราะว่าทุกตารางนิ้วที่เจ้าออกเฮือนไป เจ้าจะต้องขึ้นภู ขึ้นภูนั่นเอง เสียงนกฮ้อง ทุกคนได้ยินบ่ เสียงนกร้อง เสียงนกร้องนั่นเอง เดี๋ยวน้องตุ๊กขอย่างไปก่อนนะทุกคน <laughs> ทุกคน น้องตุ๊กย่างมา เกือบสิฮอดหนองละเด้อ นี่ แต่ว่าน้องตุ๊กเห็นอย่างหนึ่ง คือช่วงนี้ใบไม้หรือว่าดอกไม้เริ่มป่งแล้วเนาะ นี่เนาะ นี่ อันนี้คือยอดหมากเก๊านั่นเอง เพราะว่ามันหล่นไปช่วงหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันป่งละ เริ่มป่งยอดป่งเบอมาแล้วเด้อ ทุกคนเอ้ย แหม เดินมาใกล้จะถึงแล้วจ้า ทุกตารางนิ้วคือขึ้นภูค่ะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ช่วงนี้ใบไม้อันเดอร์ก็เริ่มป่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คืออากาศมันยังหนาวอยู่ อันนี้รู้สึกว่าจะแม่นหมากถั่วแห่เด้อทุกคน จริงด้วย หมากถั่วแห่ หมากถั่วแห่ ย่างมาเอารถปะไว้กะพู้น ย้านขึ้นภูนำบ่ได้ <laughs> เนี่ย ให้เดินย่างคนเดียวอ่ะ
ย่างคนเดียว เอ็นพ่อยซ้ำเลยไป ซ้ำมาไม้ไห้
อ๋อ
ไปว่าซ้ำเมีย เลยซ้ำมาไม้ไห้
ย่างมามื้อนี้อะ เอารถขึ้น เอารถขึ้นได้ แต่บัดลงนั่น สิลงยาก
ย้านเนาะ
เออ ย้านล้มอะ
มือนี่ก็ย้านเนาะ เบิ่งแม่นั่นล้มติเลยแม่นี่
แม่ล้มอยู่กับฝุ่นกับเฮือนอาวสุพรรณนนท์พุ่น เออ ย้านล้มอะ
เฮ็ดแล้วไปเฮ็ดเลยร้านน่ะ
ทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาฮอดแล้วเนาะ หนาวมาก บรรยากาศในหนอง ทุกคนคิดถึงไหม นี่ อันนี้คือเฮือของน้องตุ๊กนะ <laughs> อ้าย คือหนาวมากเลยอะ หนาวจริงๆ เนาะ เป็ดไก่ของน้องตุ๊กก็ร้องมากเลย มีน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอผสมขาวเป็ดขาวไก่ทุกคน น้องตุ๊กขอผสมขาวเป็ดขาวไก่กันเนาะ เดี๋ยวเราไปเกือกัน ທຸກຄົນ ມາເກືອເປັດເກືອໄກ່ໃຫ້ພໍ່ໄພນີ້ ລັກກິນສັກໂຕໄດ້ບໍ່ນີ້? ລັກເອົາເປັດໄປຂ້າບໍ່ທຸກຄົນ? ເລືອກເອົາໂຕເດີ ໂຕເດີທີ່ມັນຍ່າງບໍ່ງາມນະ ໝາຍຕາໂລດທຸກຄົນ. <laughs> ຄືຂາຍໝົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວນີ້ມັນຫາກະເລີ່ມແຕກມາເມີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເປັດກໍ ນ້ອງຕຸກກໍເອົາໄປຂ້າກິນກໍເກືອບໝົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຍັງນິດດຽວເອງ. ນ້ອງຕຸກວ່າມັນໜ້າຈະຫຍາບແລ້ວແຫຼະໂຕນີ້ ໂຕນີ້ໜ້າຈະຫຍາບແລ້ວ ບໍ່ແຊບແລ້ວ ຕົ້ມສາມນ້ຳຊິເປື່ອຍປານນີ້. <laughs> ນ້ອງຕຸກວ່າໄກ່ໂຕນັ້ນໜ້າຈະອະລ່ອຍນະ ໄກ່ໂຕນີ້ໜ້າຈະອະລ່ອຍ. ນີ້ ໄກ່ເຫຼືອງ ໄກ່ແມ່ເຫຼືອງໂຕນັ້ນນະ ຢູ່ຂ້າງໂຕເປັດໂຕນັ້ນ. ນ້ອງຕຸກວ່າໜ້າແຊບນະນີ້ ແຕ່ໂຕນີ້ໜ້າມັນກຳລັງແດງໆ ໜ້າມັນຈະໄຂ່ ໜ້າມັນຈະມັນດີ ໂອ້ ຄືຊິແຊບ. ດຽວນ້ອງຕຸກໄປໄຂຕູ້ໃຫ້ມັນກ່ອນເນາະ. ໄປທຸກຄົນ <laughs> ລັກຈັບເປັດ ຈັບໄກ່ ໂຕໃດມັນຍ່າງບໍ່ງາມຫວາທຸກຄົນ. ເລືອກຊ່ວຍນ້ອງຕຸກໄດ້ແມ້ ຕົວໃດດີ ມັນເຖິງຈະຕຸຍໆ. <laughs> ມັນລົງໄປໝົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຈິ້ວ ມືຂອງນ້ອງຕຸກ ນຸ່ງເຄື່ອງຫຼາຍແລ້ວ ຄືວ່າອາຍຸ ອາຍຸ ອາຍຸ ອັນເນີ້ຍ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໝູນ້ອຍຂອງນ້ອງຕຸກກັນ. ໝູນ້ອຍฉันแพงมากนะ ບໍ່ແມ່ນລາຄາແພງນະ. ໂອ້ ມີໄຂ່ເປັດແດ່ທຸກຄົນ. ດຽວ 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 ຂາວລົກ. ອີ ໄດ້ໄຂ່ເປັດໜ່ວຍໜຶ່ງ. ຮູ້ສຶກເຢັນໆແລ້ວເວີຍ. ໂອ້ ມີໄຂ່ໄກ່ແດ່. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ມີໄຂ່. ດຽວເກັບໄຂ່ກ່ອນເດີ ເກັບໄຂ່ເປັດກ່ອນ. ຫຼອດເຂົ້າໄປ. ນີ້ ໄດ້ໄຂ່ເປັດສາມໜ່ວຍ ເອົາໄປທອດກິນດີກວ່າ.
นี่ หมูน้อยของน้องตุ๊กนะ แพงมัน <laughs> บ่แม่นราคาแพงเด้ เฮาเนี่ยแพงมัน <laughs> แพงหมูน้อย นี่ๆๆ มันขึ้นมาหาด้วย คือมันหนาวเนาะ น้องตุ๊กก็เลยเอาเฟืองมาเซอให้มันนอน เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวหนาวนั่นเองเนาะ อิ้ว ติ้วติ้ว ติ้วติ้ว อย่ากัดมือฉันนะ <laughs> น้องตุ๊กว่าปิ้งซ้ำนี่นะ ชอบอร่อย เอ๊ะ แซ่บ เดี๋ยวเฮาได้ไข่สามหน่วย เดี๋ยวเฮาไป สามหน่วยหรือสามฟอง น่าจะสามฟองหลายกว่า เบี้ยของเราตอนเช้านี้คือเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนสวยๆ จะออกไปหาหมูหน่อยนึง เพราะว่าเอาอันขนมไปฝากให้หมูขายตั้งแต่โดนแล้วได้ แล้วจะออกไปเอาเครื่องฝากจากอัน PFC ใจดีจากฝั่งไทยที่ฝากเครื่อง ฝากกล่องกำลังเจิมให้น้องตุ๊กเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเอาเครื่องกันเลย เดี๋ยวเฮาออกนี่ไปเอาเครื่องเนาะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลย ตัวเป็ดก็ลงลอยน้ำแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะ ทุกคน เฮาปล่อยเป็ดปล่อยไก่แล้ว เฮาก็มาล็อกประตู แล้วเฮาก็กลับบ้านค่ะ ย่างกลับจ้า ย่างกลับเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ได้ไข่สามฟอง ไป เป็ดก็ลงลอยน้ำ มันบ่หนาวเนาะ น้องตุ๊กคือหนาวแท้ ไปแล้วนะ เดี๋ยวน้องตุ๊กย่างฮอดรถแล้วน้องตุ๊กจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อทุกคน เดี๋ยวนี้ขอแล่น <laughs> บ่แม่นหยังดอก แล่นเนาะทุกคน เพราะว่าเย็นมือมากๆ มือจนกำเลยเนาะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมา อากาศแบบสดชื่น สดชื่นรื่นรมย์ ไปละ ไปละ เดี๋ยวไปฮอดรถ ทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็ย่างมาฮอดรถของเฮาแล้วเด้อย่างมาถึงรถแล้วจ้า รถของน้องตุ๊ก เขาก็มาจอดนี่คือกันเนาะ เขาก็ย่างไปเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กขอโตกลับบ้านก่อนเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าหนาวแฮงเดี๋ยวนี้นะ ก็ขอโตขี่รถฮอดเฮือนเลย เดี๋ยวส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย